Flash sale มาแล้วนะลูกค้า สูตรล้างบางแมลงนะ ลูกค้าบอกว่าใช้นาข้าวเห็นผลดีจริงนะ ขวดนี้เลยค่ะ ฉีดเย็นได้เลยลูกค้า เช้ามาดูนะ ซากเพียกตัวนี้นะ ล้างบางแมลงเลยค่ะ เขาแทนตัวคลอไพรไซเพอร์เลยค่ะ เหมือนเป๊ะนะ ออกฤทธิ์ได้สามทางลูกค้า ทั้งเนาะดูดซึมระเหยเนาะ ร่วงไวและคุมได้นานนะ ค่อนข้างจะควบคุมแมลงดีมากเลยค่ะ หนอนก็ได้ เพลี้ยก็ได้นะ พวกแมลงบิน แม่บินได้หมดลูกค้า แมลงหวี่ขาวนะ ก็ร่วงไวเลยค่ะ หรือพวกแมลงวันทองนะ ก็สามารถใช้ได้เลยค่ะ หรือพวกแมลงปากกัด ปากดูด ปีกแข็งนะ ตระกูลด้วงลูกค้า แปลงผักนะ ไม่ขาดเลยค่ะ ด้วงหมัดผัก หมัดกระโดด กระเจ๊า เต่าแตงนะ ก็เก่งลูกค้า หรือว่าพวกแมลงสิง แมลงบั่วนะ ลูกค้าก็สามารถใช้งานได้หมดเนาะ ทุกพืชเลยค่ะ ของพิมพ์นะ จะสั่งทำพิเศษลูกค้า ก็คือสูตรน้ำมันละหุ่งนะ ก็คือเป็นสูตรเย็นนะ ได้หมดเลยค่ะลูกค้า ทุกพืช ทุกช่วง แล้วก็สามารถที่จะฉีดผัก แล้วก็ตัวนี้นะ เป็นตัวแรงเลยนะคะ ตอบให้นะ พร้อมส่งเนาะ ของเข้ามาเพิ่มแล้วค่ะ